วันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ การที่ มีพระเครื่องเป็นหลวงปู่เผือกขี่สิงห์ ว่าหลวงปู่เผือกขี่สิงห์เนี่ย ความหมายมันดีขนาดไหนและมันมี พุทธคุณ สรรพคุณยังไงบ้างนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าหลวงปู่เผือกเห็นไหมขี่สิงห์สิงห์นี่หมายถึงสิงโตนะสิงโตคือเจ้าป่านะครับ สิงโตคือเจ้าป่า เจ้าป่าเดินไปที่ไหนคนก็เกรงกลัวคนก็ ให้เกียรติ และก็เกรงใจไม่ต้องพูดอะไรมากสิงโตมาแล้วนี่เดินมาแล้ว ใช่ไหมฮะ แล้วใครมีหลวงปู่เผือกเนี่ยก็เปรียบเสมือนมีสิงห์อยู่สิงโตอยู่ เดินไปที่ไหนคนก็ให้เกียรติและเกรงใจนะเพื่อนๆนะ เห็นนะฮะเห็นนะสิงห์เนี่ยต้องขี่สิงห์เนี่ยต้องอย่างนี้นะหน้าสิงห์ถ้าของแท้ต้องเป็นอย่างนี้เนื้อทองแดงนะเพื่อนๆนะแล้วหลวงปู่เผือกหน้าหลวงปู่เผือกเพื่อนๆก็ดูให้ดีด้วยอย่างนี้ ดูให้ดี หน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้ของแท้เลย อันนี้กรอบตั้งแต่สมัยโบราณนะเพื่อนๆนะโบราณเลยตั้งแต่ออกจากวัดเลย ก็ซื้อมาจากวัดเลยออกมาอย่างนี้เลยฮะ หลวงปู่เผือกขี่สิงห์ฮะ ตรงนี้มีอันนี้ด้วยนะเพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรนะห่วงแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็น อะไรนะพลาสติกแล้วพลาสติก นานแล้วมันจนมันเหลืองอ่ะ สงสัยตั้งบนหิ้งเนี่ยอันนี้เหมือนเป็นน้ำนะแต่ว่าอยู่ข้างนอกนะเพื่อนๆนะไม่ได้อยู่ข้างในนะแผ่นที่เหมือนโดนน้ำอ่ะก็คือบางทีเขาตั้งบนหิ้งไงแล้วก็เอาดอกไม้ น้ำสงสัยน้ำจากแจกันอ่ะ ตกลงบนหิ้งพระแล้วก็ คือตั้งกับหิ้งพระตั้งแบนๆนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นรอยดูก็รู้เลยเนี่ย เป็นรอยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามันเป็นรอยแล้วก็ตั้งไว้นานไง ไม่เคยไปเปิดดูเพราะย้ายบ้านครั้งหนึ่งถึงไปเปิดดูแล้วมันถึงจะได้เห็นอย่างนี้ออกมาเพื่อน ใช่ไหมฮะ แล้วผมบอกว่าสิงห์เนี่ยมีอำนาจนะเพื่อนๆนะอำนาจบารมี เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง2ตัวอย่างนะอำนาจบารมี หน้าเกรงขาม อำนาจบารมี ยศถาบรรดาศักดิ์คุณมีก็ยศถาบรรดาศักดิ์นะฮะอำนาจบารมียศถาบรรดาศักดิ์ คนเกรงอกเกรงใจให้เกียรติแล้วก็เงินทองก็จะไหลมาเทมาเพราะว่า มีอำนาจแล้วนี่ มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วนี่ มีบารมีแล้ว ใช่ไหมเพื่อนเป็นเจ้าพ่อมีบารมีเป็นข้าราชการก็มีบารมีขึ้นมา คนให้เกียรติคนก็นับถือ การพูดการจา